ตกตะกอนเคซีนออกมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับนะตั้งทิ้งไว้ก็จะเห็นว่าตกตะกอนเราก็จะมาทำการปั่นเหวี่ยง เอาตะกอนเคซีนออก ปั่นเหวี่ยง ด้วยความเร็วรอบสูงสุดใช้เวลา ราว สิบนาที เหวี่ยงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็จะเห็นตะกอนเคซีนตกตะกอนอยู่ในหลอดปั่นเหวี่ยงนะครับนะดังนั้นส่วนใสก็จะเป็น โปรตีนที่ยังคงเหลืออยู่ในน้ำนมพวกแลคโตบูมินแลคโตกลอบูลินนะครับนะเราก็จะเทส่วนใสนี้ออกมานะครับเราก็จะได้ส่วนใส นะซึ่งยังคงเหลือโปรตีนแลคโตบูมินกับแลคโตกลอบูลินนะครับนะเราก็นำส่วนใสนี้ไปทำการทดลอง ห้าจุดสอง ต่อไปนะครับ การทดลองนะ ห้าจุดสอง นะครับนะส่วนใสอันนี้ซึ่ง มีโปรตีนที่เหลืออยู่แลคโตกลอบูลินแลคโตกลอบูลินเนี่ยนะฮะเราก็จะเอามา ยี่สิบมิลลิลิตร นะเพื่อทำการทดลองตกตะกอนโปรตีนด้วยเกลือนะซึ่งเกลือที่ใช้ในวันนี้ก็คือเกลือแอมโมเนียมซัลเฟตนะเราก็จะใส่ลงในบีเกอร์ที่มีแท่งแม่เหล็กนะครับเพื่อจะใช้กับเครื่อง Magnetic Stirrer นะจากนั้นเ เรามีความรู้พื้นฐานว่าพวกโปรตีนตระกูล กลอบูลินจะสามารถตกตะกอนลงมาได้เมื่อมีระดับความเข้มข้น นะความอิ่มตัวของแอมโมเนียมซัลเฟตเนี่ยที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะเวลาทำงานเราก็จะมีตารางอันนี้นะครับตารางการตกตะกอนด้วยเกลือแอมโมเนียมซัลเฟตนะฮะณตอนนี้เรายังไม่ได้มีแอมโมเนียมซัลเฟตเติมลงไปเลยระดับความอิ่มตัวจะเป็นศูนย์ นะครับถ้าเราต้องการให้ระดับความอิ่มตัวเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องเติมลงไปหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่กรัม นะฮะใน สารละลายหนึ่งลิตรนะครับนะแต่ทีนี้ในตอนนี้ในบีกเกอร์เรามีเพียงยี่สิบ ยี่สิบมิลลิลิตรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคำนวณนะฮะ นะจากตารางนี้นะครับหนึ่งลิตรใช้หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กรัมนะฮะเติมลงไปถึงจะได้ระดับความอิ่มตัวสามสิบห้า นะทีนี้ถ้าเป็น หนึ่งร้อยมิลลิลิตรก็ใช้เพียง สิบเก้าจุดสี่ ถ้าเป็นสิบมิลลิลิตร ก็เป็น หนึ่งจุดเก้าสี่ นะครับนะมียี่สิบมิลลิลิตรก็คือ นะครับเราจะต้องเติมลงไป หนึ่งจุดเก้าสี่ คูณสองนะครับ นะซึ่ง ทำการชั่งอยู่ แอมเกลือแอมโมเนียมซัลเฟตนะฮะ น้ำหนัก สามจุด แปดแปด กรัม เกลือแอมโมเนียมซัลเฟตนี้นิสิตจะเห็นว่ามัน ไม่เป็นผลึกนะเพราะว่าเราทำการบด นะครับบดให้ละเอียดขึ้น นะครับอันนี้ก็จะเป็นคำถาม ชิงคะแนนทองประจำบท นะครับประจำบทนี้นะฮะ นิสิตตอบมาสิทำไมครูถึงต้องบด ผลึกกรดแอมโมเนียมซัลเฟตให้ ให้มีขนาดเล็กลงเนี่ยนะฮะ เหมือนกับเป็นผงเลยนะเพราะอะไร นะครับนิสิตก็ลองไปคิดคำตอบมานะฮะนะ เป็นคะแนนชิง คะแนนทองประจำบท ศูนย์จุด สองห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราก็จะนะฮะค่อยๆเติมเกลือแอมโมเนียมซัลเฟตที่บดเป็นผงลงไปทีละน้อยทีละน้อย ในบีเกอร์ นะเพื่อทำการตกตะกอนโปรตีน โปรตีนตระกูล กลอบูลินนะฮะใน ในชีตได้บอกว่านะสามารถตกตะกอนที่ระดับความอิ่มตัวของเกลือแอมโมเนียมซัลเฟต สามสิบสี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะตะกี้นี้เราได้ นะเติมผงเกลือแอมโมเนียมซัลเฟตลงไปจนกระทั่งตอนนี้มีระดับความอิ่มตัว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเรียบร้อยแล้วทีนี้เราเรา ครูก็จะทำให้ถึงระดับอิ่มตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะตามทฤษฎีนะถ้าเริ่มต้นตั้งแต่ นะฮะ ระดับความอิ่มตัวเป็นศูนย์เราก็จะต้องเติมลงไป สองร้อยเก้าสิบเอ็ด กรัมนะฮะใน สารละลาย หนึ่ง มิลลิลิตรเนี่ยและหนึ่งลิตรเนี่ยนะครับนะอ่าต้องใช้ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด กรัม นะครับนะแต่ในที่นี้ เรามีแค่ ยี่สิบ มิลลิลิตรนะเพราะฉะนั้น ร้อยหนึ่งเราก็ใช้ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง กรัม ถ้า สิบ มิลลิลิตรเราก็จะใช้ สองจุดเก้าหนึ่ง กรัม นะฮะมี ยี่สิบ มิลลิลิตรก็ สองจุดเก้าหนึ่ง กรัมคูณสอง ก็ ห้าจุดแปดสอง กรัม ห้าจุดแปดสอง กรัมตะกี้นี้เราทำให้อิ่มตัว สามสิบห้า เราเติมไปแล้ว ร้อย อ่าเติมไปแล้ว สามจุดแปดแปด กรัม นะฮะอ่าเราก็มาหักลบกัน ห้าจุดแปดสอง ลบ สามจุดแปดแปด นะเราก็ นะ คิดเป็นกี่กรัมเราก็ เอาไปชั่งนะฮะผงแอมโมเนียมซัลเฟตแล้วเราก็เติมเพิ่มลงไปก็จะถึง ระดับความอิ่มตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งพวกโปรตีนตระกูลกลอบูลินก็จะตกลงมาได้นะครับ นะ ทั้งหมด นะซึ่งในน้ำนมก็จะมี โปรตีนกลอบูลินพวกแลคโตกลอบูลินนะฮะ ณตอนนี้ นะครับแอมโมเนียมซัลเฟต รวมทั้งสิ้น ห้าจุดแปดสอง กรัมนะฮะได้ถูกละลายอยู่ใน บีเกอร์นี้ นะครับ เพราะนั้นระดับ ความอิ่มตัวของแอมโมเนียมซัลเฟตในบีเกอร์นี้จะเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง โปรตีนตระกูลกลอบูลินก็จะตกลงมาได้ทั้งหมด นะเราจะให้ มีการกวนไปสักระยะให้เกลือแอมโมเนียมซัลเฟต ละลายไปจนหมด นะครับจากนั้นเราก็จะ ไปทำการปั่นเหวี่ยงนะครับแยกเอาตะกอนโปรตีนออก นะแล้วก็จะนำส่วนใส นะไปตกตะกอนโปรตีนให้มีระดับความอิ่มตัวเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นโปรตีนที่เหลือ นะเช่นพวกตระกูล โปรตีนตระกูลอัลบูมินพวกนี้ก็จะตกลงมานะฮะพร้อมกับโปรตีนอื่นๆในขั้นตอนต่อไปที่ระดับความอิ่มตัว หนึ่งร้อย เปอร์เซ็นต์ นะณตอนนี้เราก็รอให้ นะ ผลึกแอมโมเนียมซัลเฟตที่เราเติมลงไป ละลายจนหมด นะซึ่งจะเห็นว่า นะในบีเกอร์เราขุ่นๆเนี่ยนะฮะแสดงว่ามีตะกอนเกิดขึ้นแล้วแหละนะครับ ดูแล้วก็น่าจะละลายหมดแล้วนะครับผลึกแอมโมเนียมซัลเฟต เราก็ นะครับ เทออกมาปั่นเหวี่ยง ตอนนี้เราก็ปั่นเหวี่ยงเสร็จเรียบร้อยนะครับนะฮะ นิสิตก็จะเห็นว่ามีตะกอนโปรตีนตกลงมา มีตะกอนโปรตีนตกมานะครับนะจากการตกตะกอนด้วยเกลือแอมโมเนียมซัลเฟตเนี่ย นะครับ นะพวกนี้ก็จะเป็นโปรตีนตระกูลกลอบูลิน นะ เราก็จะเอาส่วนใส มาตกตะกอนโปรตีนต่อ ให้มีระดับความอิ่มตัว หนึ่งร้อย เปอร์เซ็นต์ ของแอมโมเนียมซัลเฟต นะครับ โอ้ เราก็จะได้ส่วนใสมานะครับส่วนใสอันนี้ เราก็จะตวงปริมาตรมา ยี่สิบมิลลิลิตร ยี่สิบมิลลิลิตร แล้วทำการตกตะกอนโปรตีนต่อ ในบีกเกอร์ตอนนี้มีระดับความอิ่มตัวของเกลือแอมโมเนียมซัลเฟต เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราต้องการตกตะกอน นะฮะโปรตีน ต่อให้มีระดับความเข้มข้นเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จะต้องเติม นะ เติมอีกสามร้อยสี่สิบแปดนะฮะ กรัมลงในสารละลายที่ มีปริมาตรหนึ่งลิตร นะถ้าหนึ่งร้อยก็ สามสิบสี่จุดแปด นะถ้ามีเพียงสิบมิลลิลิตรก็ สามจุดสี่แปด นะในที่นี้เรามี ปริมาตรอยู่ ยี่สิบมิลลิลิตร เพราะฉะนั้นเราก็เติมเพิ่มลงไปอีก หกจุด หกจุดเก้าหก กรัม นะแอมโมเนียมซัลเฟต นะเราก็ทำการตกตะกอนโปรตีนต่อ จากระดับความอิ่มตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ งั้นโปรตีนที่เหลืออยู่ใน ส่วนใสนี้ก็ตกลงมาหมด รวมไปถึงโปรตีนตระกูล อัลบูมิน นะตอนนี้ก็ได้ นะ ละลายเกลือแอมโมเนียมซัลเฟตจนหมดแล้ว นะครับ ก็ก็จะได้ระดับความอิ่มตัวเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะเห็นว่าจะมี ผลึกที่ ยังไม่ละลายนะครับ อยู่ที่ก้นบีเกอร์ นะ เราก็จะเท ไปปั่นเหวี่ยงนะครับ เพื่อเก็บตะกอนโปรตีน ที่เกิดขึ้น เราก็ปั่นเหวี่ยงเสร็จเรียบร้อยนะครับนะ ที่ระดับความอิ่มตัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แอมโมเนียมซัลเฟต ก็จะเห็นว่ายังคงมี โปรตีนตกตะกอนลงมานะฮะ โปรตีนที่เหลือ นะครับ แล้วก็โปรตีนตระกูลอัลบูมินทั้งหลายนะก็จะตกลงมานะ เป็นตะกอนนะครับ แล้วเราก็จะมาทดสอบส่วนใสดูนะครับว่า ยังมีโปรตีนเหลืออีกไหม
อืมอ่าโอเคดี
มีตะกอนข้างหลอด
อืม
อันนี้น่าจะ
อืม
เห็นไหมคะ
อืม
ต้องถ่ายภาพนิ่งไหมคะ
นิ่ง หลังจากตกตะกอนโปรตีนถึงระดับความอิ่มตัว หนึ่งร้อย เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แอมโมเนียมซัลเฟต แล้ว เราก็จะลองมาทดสอบดูซิว่า ในส่วนใสหลังจากปั่นเหวี่ยงเนี่ยนะครับ ยังคงมี โปรตีนละลายอยู่ไหม วิธีทดสอบก็ง่ายๆ เติมตัวตกตะกอนโปรตีนลงไปก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ไตรคลอโรอะซิติก แล้วลองหยดลงไป ปกติถ้ามีโปรตีนอยู่นะก็จะมีการตกตะกอนแล้วก็ขุ่น แต่นี่เติมเพิ่มอีกนิดนึง จะเห็นว่าไม่มีเลยนะไม่มีตะกอนแสดงว่าโปรตีนส่วนใหญ่ทั้งหมดตกลงมาหมดแล้วนะที่ระดับความอิ่มตัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ